Good options around him, and he failed to get his head up. Real chance! And
โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่อง The Game Base นะครับ วันนี้ผมจะมาลุย rank ด้วย Full Feature KLC นะครับ มาในแผน 4123 นะครับ แผนนี้มี AMF 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนักเตะกันเลยครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับ NR ดูเมนดี้นะครับ อันนี้คือเป็นเคิร์กซูมานะครับ เซนเตอร์แบ็กคู่ยืนคู่กับลูดิเกอร์นะครับ ส่วน RB ฝั่งขวานะครับ ผมใช้เป็น เคซ่าอิเกียต้านะครับ ซ้ายผมใช้เป็นซีเวลนะครับ กลางรับมีเป็นเอาผมปรับเป็น CMF นะครับ เป็นเอ็งโกโลกองเต้นะครับ มีไคฮาวเวตครับ AMF 2 ตัวนะครับ กับเมสันเมาส์นะครับ ปีกซ้ายผมใช้เป็นคริสเตียนพูนิสิตนะครับ หน้าเป้าครับลูกากูกองหน้าตัวใหม่ของเชลซีนะครับ อันนี้เป็นร่างอินเตอร์มิลานอยู่นะครับ ยังไม่อัปเดตนะครับเกม ขวาเป็นฮาคิมซีเยกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวสำรองกันบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำรอง มีไอคอนตัวหนึ่งครับ เป็นผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์เช็คนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุย rank กันเลยนะครับ ว่าจะเจอ rank เท่าไหร่นะครับ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ โอเคครับ ไปรับชมกันเลยครับ Let's go โอเคครับ มาที่หน้าจับคู่กันเลยนะครับ ว่าจะเจอ rank เท่าไหร่นะครับ rank ผมก็อยู่ 1,349 นะครับ มาครับมาจะเจอ rank เท่าไหร่นะครับเจอ rank 1,600ครับ 1,600 เลยเหรอ โอ้โห ไหวไหมครับ มาครับ โอ้โหฮาคิมซีเยกหัวตกเลยครับ ไม่ฟิตครับ ลูกากูก็ไม่ฟิต เมาก็ไม่ฟิตเท่าไหร่นะครับ มาครับ เอาชุดเดิมลงนะครับ จะไม่เปลี่ยนครับ ไม่ฟิตก็ไม่ฟิตครับ มาครับ โอ้โห ไอคอนเต็มเลยครับ มาในแผน 4-2-1-3 ครับ แผนของแมนยูครับ ไอคอนเต็มเลยครับ หน้าเป้าเป็นตอเลสครับ มาดูกันว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า ครับ
The most perfect day for you. A warm hello in every sense of the word.
เจอกับแมนยูนะ ครับ
The sun is out and football has
มาครับ
a special place on this most idyllic of days.
บอล ที่ตอเลสครับ มาที่รอบสั้น ครับ
A fixture ahead of us
ตักมาให้ที่มาคันแรดฟอร์ดครับ
all been
ส่งเร็วเลยครับตอเลส
for so very, very long,
ตอโมงได้ครับ
and it means so very, very much.
มาคันแรดฟอร์ ดวนๆจ่ายออก ข้างมาที่เออร์วิน
The scene could not be more beautiful.
ครับเออร์วิน เออร์วินเออร์วิน
The pitch looks to greatly.
เปิดโมงครับโอ้โห ลูกนี้ครับ เก็บได้ครับ เก็บเข้า ครับ
Oh, just needed a better contact.
ตอเลสครับ
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
เปิดหัวก็ จะเอากันเลยครับ
They've got to stop the cross.
เมน ดี้ครับ ลูกากูได้ไหมลูกนี้ โอเคครับให้ฮาแวร์ตได้ครับมาที่ปูลิซิตครับ
Pulisic.
ฮาแวร์ต ลูกากูลูกากูลูกนี้
Has a go!
ยิงโอ้โหยิงอะไรกัน ครับนี่โอ้
Big relief.
โหยิง
Just needed better contact. It was more possible than probable,
ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับลูกเมื่อกี้ โอลิเวอร์คาน ครับมาที่เดลิกครับ
the outcome backed it up, Peter.
เดลิก ตักมาที่เมสซี่ครับเมสซี่หมุนหมุนให้มาที่
Well, that's where he wants it. Cafu.
คาฟูครับ คาฟู กองเต้ได้ไหมลูกนี้โอเคครับกองเต้ครับทำหน้าที่ได้ดีครับ
Timely intervention.
มาที่เมาส์ครับ
Azpilicueta.
มาที่ฮาคิมซิเกก
And it's Lukaku.
ลูกากู มาที่ปูลิซิตครับ
Pulisic.
มาที่
Havertz.
ฮาแวร์ตจะยิงครับไม่ได้ครับลูกนี้ฮาแวร์ต เมาส์ได้ไหมลูกนี้โอ้โห
Cut out in the nick of time.
เก็บได้ครับ เดลิกครับ
Dani Olmo. Messi.
เมสซี่ โอเคครับเมาส์ได้บอลครับจ่ายเอาข้างมาที่ ซีเยกครับ ซีเยกส่งเร็วเกินไปครับรับสั้น
Dani Olmo.
มาที่รับสั้นครับตอเรสครับ
Fernando Torres.
มาที่มาคัต แรฟฟอร์ด
Neither side yet able to find the net.
เออร์วินครับทำชิงแล้วครับมาคัตแรฟฟอร์ดวิ่งแล้วครับ
Rashford gets the better of his man.
แรฟฟอร์ดลุมโอ้โหซูมาได้ครับ อันนี้เมนดี้ครับเบนชิเวล
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up.
เข้ากลางมาที่ ต่อด้วยฮาคิม ซีเยกครับ มาที่ลูกากู ลูกากูให้โพลิสิตครับลูกนี้ได้ไหมยิงโอเคครับ 1-0 ครับ 1,600 ผมยิง
It's a goal!
ขึ้นนำไปก่อนนะครับ 1-0ครับ
It is a good finish. The odds were against him. Little matter.
ลูกนี้ลูกากูจ่ายสวยมากครับ
Pulisic demonstrated great strength there. I mean, he really had to hold his man off and just created enough room for him to be able to get the shot away.
ลูกนี้ยิงไม่น่าเข้า ครับไม่รู้ว่า เข้าได้ไงครับโอ้ยลูกจ่ายตันลูกนี้มาโอ้ โห
I think it's just top, top play.
ซูมาครับ ดักดันบอลได้ดีครับมาที่กองเต้ครับ ฮาคิมซีเยกมาที่ลูกากู
Deadlock broken. It's 1-0. Well, just listen to the reaction.
อาเบตครับจะแทงให้
I think you can hear the It's Lukaku!
ลูกากูได้ยิง โอ้โหเกียบครับ
Great build-up. It all deserved a better ending.
โอลิเวอร์คาน ได้แต่ยืนมอง ครับ
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are being made like that.
เมื่อกี้ยิงเบาไป หน่อยนะครับ โอลิเวอร์คานมาที่เมาลินี่ จ่ายเอาข้างมาที่คาฟูครับ
Cafu. Cafu goes looking.
มาที่เมสซี่
Dani Olmo.
เมสซี่ครับเมสซี่
Messi going through.
แผนริมเส้นนะครับแผน นี้
And they've been caught out here.
เอาลูกนี้ได้ไหมโอเคครับซูมาได้ครับมาที่เมาส์ครับ ฮาแบต
Havertz.
ต่อด้วยโพลิสิต
Hardly anything between the sides, and it's 1-0.
ลูกากู วนมาให้ที่ฮาคิมซีเยกครับ โอ้โหส่งไม่ดีครับโอเคได้บอลครับเมาส์ครับ
It's Lukaku.
ลูกากูโอ้ย ส่งไม่ดีเหมือนกันครับ มาที่เลฟฟอร์ดครับ
Rashford.
ตอเลส
Fernando Torres.
โอเค
Now it's Messi.
เมสซี่หลุดแล้วครับกลางโล่งเลยครับกลางโล่ง
He's got away.
เมสซี่ ลูดิเกอร์ครับยังได้ครับมาที่ฮาแบตครับ
Forward it goes.
เอาฝงไม่ถึงครับมาที่คาฟู ลูกนี้โอเคครับเป็นทีเวลดักบอลได้ครับฮาแบต ต่อด้วยเมาส์ครับเมาส์มาที่ ซีเยกครับ
And it's Lukaku.
ลูกากู ซีเยก
Ziyech.
ลูกากูแทงให้ ฮาแวร์ตไม่ได้ครับลูกนี้
Cafu.
คาฟูครับมาที่แฟงไร้กาครับ
Rijkaard goes.
โยนขึ้นมา ซูมาดักบอลให้ โอเคครับ
Referee's had a look. He's blown his whistle for half time.
หมด เวลาครึ่งแรกนะครับ
There we are, off we go for half-time.
1-0ครับผมขึ้นนำไปก่อนนะครับ
Goal did indeed come in the first half,
ลูก ยิงจากคริสเตียนพูลิสิตนะครับ
but there has only been that one goal.
เดี๋ยวผม จะ เปลี่ยนเอา
Very tight.
แวนเนอร์ลงมานะ ครับเพราะว่า
They showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
ฮาคิมซีเยก ไม่ฟิตนะครับ
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second
เพราะว่า ไม่วิ่งทำช่องนะครับฮาคิมซีเยกนี่ครับข้อเสียของนักเตะไม่ฟิตนะครับนักเตะจะไม่วิ่งทำช่องนะครับ
1-0
มาครับผมเอาฮาแวร์ตมา ตั้งเป็น SS นะครับปีกขวานะครับ
So off we go once more.
ลูดิเกอร์ ครับ จะโยนให้ปูลิสิตครับได้ไหมลูกนี้
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running beyond it.
ไม่ได้ครับมาที่มอรินี่ ครับ กลางมา ที่ รอบ สั้นโอ้โห เมาดักบอลได้ ปั่นโอ้โหไม่ได้ครับ
They try to disquieting here, we'll see.
ลูกนี้ เขาก็ส่งบอลไม่ดีเหมือนกันนะครับ1,600เท่าที่เห็นเจอมา1,600เขาจะเล่นเนียนตากว่านี้นะ ครับอันนี้ผมไม่ได้ดูถูกเขานะครับ
No, no way through there.
เท่าที่เคยเจอมาครับ1,600ต้องเล่นเก่งกว่านี้นะครับ
Here's Lukaku. Quick glance at goal. That intervention was very necessary.
มาครับต่อครับ เอาเห็นไหมครับผมดักบอลได้ครับ
Foot in.
โอ้โห
That looks a foul.
ฟาวครับ
Referee's given it.
ผมได้ฟาวเปล่าผมได้ฟาวครับ สังเกตดูดีครับ1,600คนนี้จะไม่เล่นไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
And it's Chilwell.
เท่าที่ผมเล่นมาครับเอาสีเขียวปั่นลูกนี้โอ้โหปั่นอะไรครับนี่
Belts one. That will sail harmlessly past.
เขาจะส่งบอลไม่ ค่อยเนียนตาเท่าไหร่นะครับ
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
ถ้าที่ผมเจอ 1,600มาผมจะโอ้โหผมไม่ไหวแล้วเขาจะครองบอลแน่นมากครับ 1,600 1,500 เนี่ยครับ
De Ligt drives it forward.
มาต่อครับ เออร์วินครับ
Tries to get it forward quickly.
นี่เห็นไหมครับเขาจะส่งบอลไม่เป็นทรงเลยครับ
Dani Olmo.
ดูครับ เอาลูกนี้
Picked one through here.
อิซากิพูดไปยังขาดคำยิงโอ้โห1-1ครับ
Oh, chance! Score!
โอ้โห พูดไปทันขาดคำครับ
Inzaghi versus the keeper, and only one winner.
ตีเสมอไปแล้วครับอิซากิลงมาเป็น super sub นะครับ
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
มาครับต่อครับ เมาครับมาที่ฮาแวร์ตไม่ได้ครับ
And that has added a whole new complexion to the game.
เดลิกครับมา ที่เออร์วิน
Yeah, it's a very good contest with two very good sides and with such great individual talent on show,
มาคัตแรฟฟอร์ด รอบสั้น โอเคครับบิวเกต้า
it could go either way.
ดักบอลได้ครับ โอ้ลูกนี้ติดครับลูกอิซากิอีกแล้วครับตัวทีเด็ด
Nicely. Inzaghi!
super sub
Ball's loose, and he's after it.
โอ้โห อิซากิลงมาครึ่งหลังตัวทำเกมนะครับลูกนี้ เกมนี้ครับ ยังไงครับหยุดเกมครับ ไม่เปลี่ยนครับ เอาชุดเดิมลงนะครับมันจะไม่เปลี่ยนนะครับ มาต่อครับ
Checks on the touchline.
บอลอยู่ที่เมนดี้ครับ
Change about to occur. So we have a double substitution going on here.
สกอร์ยังเสมอกันอยู่นะ ครับ เมาส์ครับ มาที่
Werner
เป็นอีเมลเวนเนอร์ครับ ส่งไม่ได้ครับ
has got out.
โอเคครับผมยังได้ทุ่มอยู่นะครับ เวนเนอร์ครับทุ่มมาที่กองเต้ครับต่อด้วย
Here's Lukaku.
ลูกากูลูกนี้ไม่ได้ครับเดลิกครับมาที่อวิเลอร์คานต่อด้วยคาฟูครับ คา ฟูโยนขึ้นมาครับ
Cafu tries a pass forward.
โอ้โหอิซากิหลุดอีกแล้วครับ
It's a promising ball.
โอเคครับเมนดี้วิ่งออกมารับบอลได้ ครับ
Keeper's ball.
เอเกวต้าครับ นี่กองเต้
Conte hoists it forward.
นี่ลูกากูครับ
Pulisic.
ภูริสิทธิ์
And here's Lukaku.
ลูกากู ต่อด้วย เมาส์โอ้โหส่ง
There were better options, but
ไม่ผ่าน ครับโรนโดครับโรนโดลงมาขึ้นหลังครับ
ball was lost. Safe hero though. Good challenge.
โรนโด
He just stood him down.
โอเคครับซูมาได้ครับ อาแบต
And it's Lukaku.
ลูกากู เมาส์ครับ แวนเนอร์ครับลูกากู
Now it's Lukaku.
โอ้โหจะตักให้ ฮาแวตไม่ได้ครับลูก นี้
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game
หรือเวอร์คาน ครับ
could yet yield a winner.
สังเกตดูครับ1,600เขาจะเล่นไม่ค่อยเนียนตาเท่าไหร่นะครับดูครับดู
And here's Inzaghi.
โอเคครับแย่งบอลได้ครับ
Werner. Now it's Lukaku.
ลูกากู
Just brushed off the ball there.
ลูกากูได้ไหมลูกนี้ โอเคครับภูริสิทธิ์ได้บอลครับ มาที่ โอ้โหผมก็ส่งบอลไม่ดีเหมือนกันนะครับ เอซิเวลครับ
And it's played forward.
มาที่ภูริสิทธิ์เปิดได้ไหมลูกนี้โอ้โห เดลิกมงได้ครับ รับสั้น
Forward it goes.
ที่โรนโดครับเนี่ยเขาผมก็ส่งบอลไม่ดีเหมือนกันเนี่ยครับเขา
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
ก็ส่งบอลไม่ดีเหมือนกันครับ ภูริสิทธิ์ครับ อิซากิ และฟอร์ดอิซากิครับ
Oh, good interception.
โรนโดโอ้โหลูกนี้คือเกวต้าครับกองเต้
Take.
เหลือทดเวลา2 นาทีนะครับ
Werner.
แวนเนอร์ครับลูกากูได้ไหมโอกาสสุดท้ายโอ้โห
Lukaku. Oh, well intercepted.
ผมก็
Really alert to the danger.
โอเคครับ หมดเวลาครึ่ง
And that's it.
หลังไปแล้วครับ 1-1 นะครับผมเสมอแรง 1,600ไปนะครับ
It's ended in a draw, graft and graft and everything apart from a winning goal that never came.
เกมนี้ก็
An intriguing contest.
ฝีมือจะเท่าๆกันนะครับผม
Result which at least a touch satisfies.
รู้สึก ว่าเขาจะเล่นไม่ดีนะครับแรง 1,600โอ้โหอิซากิลงมา ครึ่งหลัง 7.5 เลยครับ
Reflections on what you've seen, Jim? Listen, the more this game went on,
โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกด
was always like.
Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับผม